สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มาแต่ตลาดค่ะก็เลยอัดคลิปพี่ต้อยกับพี่ประกายค่ะ
ครับผม
พี่ต้อยกับพี่ประกายไปหาแนวกินค่ะท่านผู้ชมค่ะ กินข้าวแลงกับหยังน้อค่ะ ก็มาเชียร์ได้หยัง
ได้
เท้าบ่
พะโล้
เท้าไก่
เท้าไก่
ค่ะท่านผู้ชม
ตุน
ค่ะตุนไก่ค่ะ
ครับผม
จักสิกินอีหยังเนาะค่ะแต่ละมื้อค่ะ บักฮุ่งก็เต็มต้นก็สิตำทุกมื้อก็สิโอ้ยแต่ว่ากันตำบักหุ่งกันกินหลายๆคนก็แซ่บเนาะ
แม่นแม่ใหญ่เพิ่นบ่ทันได้
ค่ะ
ปานใดเนาะ
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เลยบ่ค่อยมีปานใด
หมู่ก็บ่ค่อยมีบัดนี้ เขาบ่ทันได้แล้ว
แม่น
ค่ะ เอาเลขพี่ประกายกับพี่ต้อยนี่ เข้ามา2งวดแล้วเด้อค่ะ FC เพิ่นก็ได้นำ2งวดแล้วค่ะบาดนี้งวดที่3น้ำเชียสิมาประกบให้ FC เบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นสิเดินต่ออีกบ่เนาะ
แม่น
ค่ะ พี่ประกายเพิ่นเป็นหลักหน่วยบ่เฒ่า
เพิ่นให้หลักหน่วยเด้อพี่ประกาย
โอ้เข้าเล่นบ่เฒ่าที่ว่า2งวดนั่น
เข้า
ค่ะ พี่ต้อยนี่ก็เพิ่นเป็นเลขเด่น FC ก็เห็นเห็นกันเนาะค่ะ เพิ่นว่า2ตัวมา1ตัวบนล่างค่ะ เอาไว้ถ้าเทียบส้นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เทียบส้นค่ะ
แต่ว่างวดนี้ประกบเดี๋ยวมาอีกเนาะ
แม่นค่ะ ประกบเทียมาอีกค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหันกับเขา38เลยค่ะ FC ก็ได้ค่ะคือจังปีที่แล้วเนาะค่ะ เอานำมาลงให้ FC เบิ่งก็เพราะว่าแม่ FC เพิ่นโทรบอกนี่ล่ะค่ะ ว่าเพิ่นได้3งวดนั่นบ่เฒ่า
ได้3งวดครับผม
น้ำเชียยังบ่ลืมเลยค่ะ โทรมาอยู่ป่ายางบอกน้ำเชียค่ะ
พอเฮามาลงเป็นงวดที่4แต่ว่าเป็นงวดแรกของเฮาเนาะ
แม่น
ครั้งแรกของน้ำเชีย
ค่ะ
เข้าต่อเนื่อง
5งวดพุ่นเนาะ
5งวดติด
โอ้ค่ะท่านผู้ชม ปีนี้ยังประกบกันบ่เข้าน้ำเชียประกบแล้วช่วงหนึ่งค่ะบัดนี้มาร้อยเข้าอีกค่ะ เอาขอบคุณแนวทาง พี่ประกายกับพี่ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม นางเอกกลับมาแล้วค่ะ FC ถูกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้ว38ค่ะ พี่ประกายกับพี่ต้อยปีที่แล้ว7งวดติดแล้วค่ะ แต่ว่านำมาลงส่องนี่ประมาณ5งวดติดค่ะ FC ได้ไปก่อนหน้านั้นเพิ่นเลยโทรบอก
ครับ
ความหมายถึงจะได้มาประกบให้ FC ปีกายค่ะท่านผู้ชม ปีกาย
สี่คู่ห้างวดติดเอา
ป๊าดค่ะ หางวดติดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม FC ได้ถืกนำพร้อมค่ะ บ่มีหลุดเลยหางวดติด ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ได้อีกเนาะ
สามงวด รวมเป็นแปดงวด
โอ้8งวดเนาะ
ครับ ทั้งหมด
น้ำเชี่ยยังจำได้เลยว่าเพิ่นโทรบอกน้ำเชี่ยอยู่ป่ายางเพิ่น
แม่น
ป๊าดสิจำได้ขนาดใดเอา เพิ่นว่าเอาพี่ประกายกับพี่ต้อยไปลงให้ FC ในน้ำเชี่ย แม่ถืกมา3งวดแล้วหึ ถืกจังไดน้อบาดนี้ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งกันนะคะปีนี้จะสิ้นปีแล้วยังบ่ทันประกบกันเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ก็มาเชี่ยเอามาแต่งวดเดียวตัวนี้
แม่น งวดล่าสุดที่ว่าหันละ
เอางวดล่าสุดซะเนาะ
ครับ
ค่ะ เขาเนี่ยกับไข่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเบิ่งแต่ตัวนี้แล้วค่ะ เบิ่งแต่ตัวนี้ค่ะ
พี่ประกายเพิ่นยืนหลักหน่วยอยู่แล้ว
ค่ะ มาเบิ่งบาดนี้สิประกบให้เบิ่งค่ะ พี่ต้อยงวดนี้เพิ่นได้5กับ9ค่ะ พี่ประกายได้5กับ0ได้5กับ0เอาเท่างวดนั้นเจ้าจำได้บ่พี่ประกายได้ตัวใด
ได้
ที่ออก32
เพิ่นได้สองได้สาม
ได้2กับ3มันกอดกันตัวนี้
แม่น อีกตัวหนึ่งจำบ่ได้แต่ว่ารู้ว่ามีสองกับสาม
แสดงว่า ชน2 ตัวนี้
ส้นสอง
แต่มันก็
ก็ เขาสามเหมือนกันสามสองคือเก่า
ประกบคือเก่า
แม่น
สิเปรียบเทียบว่า
เข้า
งวดว่าหันนี่บ่ชนกันแม่นบ่
บ่
เข้า ผู้หนึ่งได้1กับ8ผู้หนึ่งได้3กับ5ประกบกันเข้า
งวดเพิ่นพี่ประกายได้สองกับสาม
งวดพุ่นกับประกบกับเข้าคันว่าจั่งซั้น
แม่นเพิ่นมีสามพี่ประกาย
ค่ะ
สามสองงวดแล้วเขา
เท่า นี่ค่ะท่านผู้ชมคันว่า งวดพุ่นพี่ต้อยพี่ประกายได้2กับ3เนาะ
ครับ
ค่ะ ชนกัน2แม่นบ่
แม่น
สิเปรียบเทียบให้ว่างวดนี้ชนกัน5ซั่นเด้
โอ้
ท่านผู้ชม งวดที่ออก23อะเนาะ
ครับ
32เพิ่นได้237ผู้นี้เพิ่นได้
ครับ
02ชนกันที่2ค่ะ บัดนี้ งวดว่าหันนี่เพิ่นบ่ชนกันเนาะ
ครับ
เพิ่นได้1กับ8นี่ได้3กับ5บ่ชนกัน มาเบิ่งงวดนี้ค่ะบัดนี้ งวดนี้ชนกันที่5เนาะ
ครับ
ค่ะชนกันที่5ประกบคู่กันเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ประกบคู่กัน พี่ต้อยกับพี่ประกาย พี่ต้อยได้ 5 กับ 9 พี่ประกายได้ 0 กับ 5 ชน 5 สองตัวบนล่างสี่คู่ 50 55 90 95 ค่ะ น้ำเชียร์ลงของแม่สาแก้วไปเลขติดแต้มก็คือ 95 เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ก็คือ 95 90 ดังมากค่ะ เว้ากันกับพี่ประกายอยู่ ถ้าเลขออก 55 เฮ็ดจั่งใดน้ำเชียร์ <laughs> มันก็สิได้หัว 55 แล้ว <laughs> ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เทียเพิ่นเดิน เทียเพิ่นเข้า เพิ่นเคยเข้าเนาะค่ะ
ครับ
ห้างวดติดค่ะ ห้างวดติด ขอให้เข้าอีกเนาะ มักบ่เฒ่าอยู่นี่
โอ้ 95 กับ 90 จัดเลยเด้
อ๋อ เตี้ย
แม่น แต่ว่า 50 55 ถ้าได้จัดอยู่
ค่ะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว สี่คู่เนาะ
ครับผม
ป๊าด ถ้าออก 55 ล่ะ
ออก 55 ก็
55 แล้ว
ว่า 55 แล้วครับ
ค่ะ บ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์เคยเว้ากับพี่ประกายอยู่ค่ะว่า คันออก 55 นี่ โอ้
มีงวดที่ว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เด้ งวดก่อนหน้านั้นน่ะเพิ่นชนกันเด้ ชนกัน ค่ะ ก็มาอยู่
ชนกันสอง
แม่น
ค่ะ แต่ว่าก็ประกบคู่กันมาคือเก่า
ครับ
ค่ะ งวดนี้ชนกันห้า ก็เลยว่า 55
สิหาหยังเนาะ
ค่ะ จักสิหาหยังค่ะ
ครับ
แต่ว่า 90 นี่ก็ดังเนาะ ค่ะ 90 ดังมากค่ะท่านผู้ชม
90 59 นี่ก็เริ่มสิดังแล้ว
59 ค่ะ เลขดังสั่งบ่ออกให้เอฟซี คือจังงวดว่าหันเนาะ
แม่น
38 ค่ะ 38 83 ค่ะท่านผู้ชม เลขดังค่ะ โอ้ เสียงนกนะ ค่ำมาแลงมานกขึ้นต้นไม้ เลขสี่คู่บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม บนล่างค่ะ เลขสี่คู่ งวดนี้เพิ่นชนกันห้าค่ะ ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม ลองเบิ่งว่าสิเข้าอีกบ่งวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ